มะพร้าวไร้กะลา
เติมเลยเนาะ อย่างมันหอมไหมเนี่ย
มีน้ำอ้อยด้วย
หอมไหม หนูไปรับมาเขาก็ว่าหอมอะแต่มันจะทุกลูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ
มะพร้าวเผา
มะพร้าวสด
ค่ะ เท้าถอดเสื้อค่ะเท้าไร้กะลาค่ะ
อ๋อขายลูกเท่าไหร่คะ
มีไซส์ยี่สิบห้ากับ มีมีไซส์สามห้ากับสี่สิบค่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้มะพร้าวเผาเนี่ย
เหรอ
เออเอามะพร้าวเผามีไหม
เอาแบบที่ลุงเขาปอกอะ
ก็นั่นเลย
ลูกนี้แคะไหมคะ จะมาพักอีกนะ นะคะ จากกลับบ้านแล้วสิ
เสียดายมาผิดวัน อืม
ห้าแล้วสองลูก
อันนี้
กินเลยไหมคะ
กินเลยครับ
มันอ่อนเยอะทำยาก
อะไรนะคะ
มันอ่อนเยอะ
มันอ่อนเยอะ
มันอ่อนจัด
อันนี้เขามีงานเหรอคะ หรือว่าเขาขายทุกวัน
เปล่าครับผม วันเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะ
อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกัน
หนูก็สุ่มมานะเนี่ย
วันอาทิตย์จะคนเยอะมากเลย
อ๋อ
วันอาทิตย์มีตลาดน้ำข้างล่างไง
อ้าวเหรอคะ
เป็นตลาดน้ำ
อ๋อแสดงว่ามีวันอาทิตย์ วันนี้ไม่มี
วันอาทิตย์เรา
วันนี้มีแต่มีแม่ค้าน้อยค่ะ
คนเยอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นวันอาทิตย์แม่ค้าจะเต็มหมดค่ะ
อ้าวเหรอ
วันอาทิตย์
มาผิดวันอีก
รถเยอะมากเลย
วันอาทิตย์คนจะเยอะมาก อะไรดีคะ ไซส์นี้สี่สิบค่ะอันนี้สามห้าค่ะ ค่ะนี่ค่ะสี่
ถ้าจะลงตลาด
หวาน
อันนี้แบบมันเนื้อนุ่มเนื้อ
น้ำต้องมาวันอาทิตย์อ่ะ
หนูว่าจะมาดูตลาดน้ำ
อันนี้พอปึ๊บปึ๊บ
อ๋อมาผิดวันแล้ว ต้องมาวันอาทิตย์ตลาด
วันอาทิตย์แล้วเขาเปิดกี่โมงอะคะ
เจาเลยไหมคะ
เปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
อ๋อ พ่อเขาเปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นพรุ่งเนี้ย
ต้องมาวันอาทิตย์ตลาดน้ำ
อืม
อ่อนจัดอ่อนมากเลย
ตอนนี้ยังน่าดูนะ
โอ้ยแสดงมาแล้วเว้ย
เออเลย
ลุงแกบอกมันอ่อนมาก
พ่อเว้ย คนหมดแล้วลุงแดงเพิ่งจะมา
ไม่ค่อยเดินนิดเดียวนะรั่วเลย
มันอ่อน อ่อนไป
ปลายมีดโดนไม่ได้เลยนิดเดียวเนี่ย แต่ตรงนี้มันอ่อนเยอะมันอ่อนจัด ลูกอ่อนจะทำยากหน่อย
ชื่นใจ
ขอบคุณค่ะ
ลูกอ่อนมันจะเอากะลานี่ออกยากกะลาฝาดไง
อืม
กะลาน้ำตาลยังเรียกกะลาฝาด
แต่หนูชอบกินอ่อนๆ <chuckles>
อันนี้เขาเรียก รั่วเลย
อ๋อ อ่อนมากเลยลูกนี้น่าอร่อยมาก
อ่อนเยอะแบบ
วัดพระธาตุวายโยใช่ไหม
พระธาตุวายวัดพระธาตุวายโย
นี่วัดห้วยน้ำซับพระธาตุวายโย แต่ก่อนชื่อก็พระธาตุอย่างเดียวนะเขามาเปลี่ยนชื่อใหม่
อ๋อ
มันร้อนนะ